โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอเจริญในธรรมคุณงามความดีจงมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ให้เราวางมือไว้ที่หน้าตักของเราเนาะ ทำความสงบ ทำสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรมไปด้วย วันนี้ก็เป็นวันพระที่ 1 เดือนพฤศจิกายน 2565 เป็นเริ่มต้นของเดือน 11 เข้าสู่เดือน 12 เพราะว่าเดือน 12 วันเพ็ญเต็มดวงก็เป็นวันลอยกระทงเนาะ เราท่านทั้งหลายก็มารวบรวมกันในวันขึ้น8ค่ำ วันโกนไม่ละวันพระไม่ขาดคุณงามความดี หมั่นสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจ ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำให้เราเล่า ฉะนั้นเราการที่เรามาเสียสละ เรามาฟังเทศน์มาฟังธรรม มาสมาทานศีลมีการให้ทานเป็นต้น สมาทานศีลเจริญสมาธิภาวนา เป็นกิจหน้าที่ของเราคนดีทั้งหลาย ที่เราต้องทำเป็นประจำ ถ้าเราไม่ทำเป็นประจำแล้ว เราก็ขาดคุณงามความดี เราเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง เหมือนไม่ได้ดื่มน้ำ เหมือนไม่ได้ทานข้าว เหมือนไม่ได้หายใจนั่นเอง ฉะนั้นคุณงามความดีเราต้องสร้างทางกายกรรม 3 วจีกรรม 4 มโนกรรม 3 นี่แหละ คือว่าบุญกิริยาวัตถุ 10 อย่าง บุญกุศลที่เราได้ทำทานแล้ว เราก็ทำให้ทานวัตถุสิ่งของเป็นทาน 2 ธรรมทานให้ธรรมะเป็นทาน 3 ให้อภัยทาน คือว่าให้แผ่เมตตาไปให้แก่ผู้ที่เป็นบิดาพ่อของเรา เป็นมารดาแม่ของเรา ผู้ที่ล้มหายตายจากไปแล้ว เราก็อุทิศบุญกุศลไปให้ท่านได้รับบุญรับกุศลที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญมานี้ เพราะบุญนี้เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้และโลกหน้า เราก็อาศัยบุญเก่า บุญเก่าที่เราได้มีศีล 5 กรรมบท 10 ถึงได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้เจอพระพุทธศาสนา ได้เจอพ่อ ได้เจอแม่ ได้เจอครูบาอาจารย์ที่ดี ได้อบรมทุกวันพระ วันธรรมดา เราก็ไม่ขาดนะ เราก็สวดมนต์ไม่ขาดเหมือนกัน มีโอกาสมีเวลาเราก็เข้าวัด เพราะวัด จะมีทานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดร่วมกันช่วยก็อวยชัย ถ้ากะเกี่ยงกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ถ้าเราว่า โยนภาระให้ผู้ใดผู้หนึ่งมันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน วัดวาศาสนา สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าให้พระอยู่อนาคาริก ให้อยู่แต่ป่าแต่เขา แต่เงื้อมผาแต่ถ้ำ ท่านไม่ได้บอกให้เป็นเจ้าอาวาส ไม่ได้บอกให้เป็นสมภารเจ้าวัดนะ แต่ท่านอยู่ พออยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ไป ไปประกาศศาสนา ไปประกาศพระธรรมพระวินัย ประกาศพรหมจรรย์นั่นเอง พระพุทธเจ้าเลยสอนให้พระเนี่ย ไปประกาศพระสัทธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า จะมีคนมาว่าด่ามาว่า ดีกว่าเขาตี เขาตีกว่าเขาฆ่า เขาฆ่าดีกว่าเราฆ่าตัวเองนั่นเอง พระพุทธเจ้าสอนให้พระเป็นอนาคาริก ผู้ไม่ติดที่ติดทาง พร้อมสละพร้อมไป พร้อมไปสู่ ความสงบความระงับนั่นเอง แต่เราต้องอาศัยซึ่งกันและกัน เราต้องอาศัยญาติโยมให้ข้าว ให้น้ำ ให้ข้าวปลาอาหาร ให้ที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ปัจจัยสี่ต้องอาศัยญาติโยมนะ พระจะทำเองหุงข้าวกินเองก็ไม่ได้ ต้องอาศัยญาติโยมที่อยู่ที่บ้านมาร่วมกัน ให้ทาน แล้วให้ที่อยู่อาศัย ให้ความสะดวกแก่พระภิกษุด้วยกันมาปัดกวาดเช็ดถูศาลาปัดกวาดต่างๆ ถือว่าเป็นบุญนะ บุญคือการกระทำความตั้งใจดี บางคน ลุงยืนขาแขนก็ไม่ดี ท่านมีแขนข้างเดียว ท่านก็มากวาดใบไม้นะ บางวันตอน บ่ายตอนเช้าก็มากวาดใบไม้นะ คือว่าเป็นบุญ พอทำได้ทำนะ เหมือนคนที่อยู่ในโลกนี้ไม่มีมือไม่มีเท้า แต่เอาปากเอาจมูก เอาดันทำให้ตัวเองขายของได้นั่นเอง นั่นแหละ คนไม่ พิการทางจิตใจย่อมเอากายสังขารมาสร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลให้เกิดมีขึ้นในจิตใจนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องหมั่น เอานำธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าไปประพฤติไปปฏิบัติ เรารู้จากก้อนทุกข์ ทุกข์คืออะไร คือกายสังขารของเรานั่นเอง ถ้าไม่นอนก็หิวนอน ง่วงนอนเนี่ย ถ้าไม่ดื่มอาหารก็หิวอาหาร ถ้าไม่ดื่มน้ำก็กระหายนั่นเอง อาหารมันก็มี4อย่างด้วยกัน 1 กริงกราหาร อาหารคือคำข้าวที่ลองกินเข้าไป 2 ผัสสาหาร อาหารคือการกระทบ ทางกายทางวาจาทางใจนั่นเอง 3 วิญญาณอาหาร อาหารทางวิญญาณ จักขุวิญญาณ วิญญาณทางตา โสตวิญญาณ วิญญาณทางหู ฆานวิญญาณ วิญญาณทางจมูก ชิวหาวิญญาณ วิญญาณทาง ลิ้น กายวิญญาณ วิญญาณทางกาย มโนวิญญาณ วิญญาณทางใจนั่นเอง นี่แหละอาหารสาม อาหารที่สี่นี่สำคัญ อาหารที่สี่คือบุญ คือกุศล คือบารมีที่เราต้องทำให้เกิดขึ้น มีขึ้นในจิตใจตราบใดเรายังไม่หมด ราคะโทสะโมหะ เราต้องเอาบุญกุศลบารมีคู่กับจิตใจของเราไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่มีบุญ ไม่มีกุศล ไม่มีบารมีแล้ว เราก็ไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีปัญญา ไม่มีพระ พระแปลว่าผู้ชำระกิเลสออกจากจิตใจแล้ว เป็นผู้เพียรชำระ เพียรถอดถอนสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นออกจากจิตใจแล้ว ท่านก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควรนั่นเอง พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก ที่ทำให้โลกนี้สงบร่มเย็น ทำให้โลกไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ได้มาอบรม ได้มาสั่งสอนญาติโยมทั้งหลาย ได้เข้าถึงสัจธรรมความจริงว่าคนเราเกิดมาเพราะกรรม เรามีกรรมเป็นแดนเกิด เรามีกรรมเป็นผู้ติดตาม เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ ดีก็ตามชั่วก็ตาม เราจะได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปนั่นเอง อย่างคนที่ตายไปนั่นเอง เพราะความประมาท ประมาทเลินเล่อในการเพลิดเพลินในน้ำดองของเมา ตายจำนวนร้อย จำนวนพัน จำนวนล้าน เพราะอะไร เพราะความมึนเมาเป็นเหตุนั่นเอง เพราะความอยากดู อยากชม อยากเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆ เลยไปอัดเหมือนปลากระป๋องนั่นเอง ดึงออกก็ไม่ได้นั่นเอง ทุกข์ยากลำบากเพราะอะไร เพราะความประมาทรวมหลายๆคนมันก็ไปสู่ความทุกข์ยากลำบาก หายใจไม่ออก หัวใจก็หยุดเต้น ลมหายใจก็หายใจไม่ได้ ก็ตายกันไปจำนวนมากนั่นเอง บางคนก็ไปสะพาน สะพานก็ล่มตายจำนวน 100 กว่าคนนั่นเอง นี่แหละ ความประมาท ความเลินเล่อ ความเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆ ประเพณีที่ศาสนาอื่นเขามีทำให้เขาไปตายจำนวนมาก แต่ศาสนาพุทธไม่สั่งสอนให้คนไปเพลิดเพลินในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส สอนให้คนมาเจริญสติ เจริญสมาธิ เจริญปัญญา แต่ศาสนาอื่นสอนให้คนไปบูชาในสิ่งต่างๆ ไปเหยียบกันตายบ้าง ไปบูชาในสิ่งที่หลอกลวงกันบ้าง ทำให้คนต้องไปล้มหายตายจากนั่นเอง เพราะกรรมนั่นเอง กรรมคือการกระทำทางกายทางวาจา ฉะนั้นเราต้องไม่ประมาท พระพุทธเจ้าได้สอนให้เราเนี่ยไม่ประมาท ความไม่ประมาทเป็นบาทฐานแห่งการสร้างคุณงามความดี เป็นบาทฐานแห่งการสร้างบารมีให้เกิดขึ้น คนจะข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธา คนจะข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท คนจะหลุดพ้นด้วยความเพียรนั่นเอง ถ้าเรามีความเพียรพยายาม แล้วเราก็หลุดพ้นได้ คนจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐิ มรรคมีองค์แปดนั่นเอง ถ้าเรารู้จักทุกข์แล้ว เราเอาทุกข์มาสร้างคุณงามความดี มาสวดมนต์ มาฟังธรรม มาเจริญสติ เจริญสมาธิ เจริญปัญญาไปเรื่อย เราก็จะไม่ประมาท เพราะกาลเวลาผ่านไป ผ่านไป กลืนกินมนุษย์เข้าไปสู่ความแก่ ความเจ็บ ความตาย อีกหน่อยเราท่านทั้งหลายก็ไม่ได้มาในศาลานี้ อาจจะนอนอยู่ที่บ้าน ตอนที่เรามาได้ก็ต้องมา เราที่สวดมนต์ที่เราพูดได้ เราต้องเอาวาจามาสวดมนต์ เอาจิตใจให้ถึงความสงบ ความระงับ ความปิติ ความยินดี ความเพลิดเพลินในบุญทานการกุศลนี้ เพราะคนเราต้องทำด้วยตนเองนั่นเอง ถ้าเราไม่ทำด้วยตนเองแล้ว เราจะฝากให้คนอื่นทำไม่ได้ เพราะทำได้แค่การฝากให้ทานก็ทำได้ แต่การที่เราสร้างบารมีต้องเอากาย เอาวาจา เอาใจมาสร้างคุณงามความดีเท่านั้น ไม่สามารถจะฝากให้คนอื่นทำได้ ฉะนั้นเราต้องหมั่นสร้างทานบ่มี ศีลบ่มี เนกขัมมะบ่มี ปัญญาบ่มี วิริยะบ่มี ขันติบ่มี สัจจะบ่มี อธิษฐานบ่มี เมตตาบ่มี อุเบกขาบ่มี บ่มี 10 ที่เราต้องบำเพ็ญให้เกิดขึ้น มีขึ้น ถ้าเราปรารถนาความหลุดรอด หลุดพ้นจากบ่วงกรรม เราจะไม่อยู่ในกองทุกข์นี้นาน เราจะเวียนเกิดเป็นมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ เพื่อจะเข้าพระนิพพานสมบัตินั่นเอง เพราะมนุษย์นี่เราเกิดมาเพื่อมาเรียนรู้มาศึกษา กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสามนั่นเอง ศึกษาในการเรียนรู้จากทุกข์ในอริยสัจ พุทธเจ้าท่านสอน พระธรรมคำสั่งสอนของไตรปิฎกที่ท่านบัญญัติมาตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ย่นย่อมา ศีล สมาธิ ปัญญา ย่นย่อมาที่อริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรคนั่นเอง ย่นย่อมาอีกคือความไม่ประมาทนั่นเอง คือความมีสติ คือความมีสมาธิ ความมีปัญญา สัมมาทิฏฐิ เราก็จะเป็นคนที่เอาทุกข์มาสร้างคุณงามความดี เอาทุกข์ในสังขารร่างกาย ทุกข์ความหิว ความกระหาย นี่แหละ เพราะคนเราไม่มีบุญ ไม่มีกุศล ไม่มีบารมี เราถึงเอาตัวเองไปประมาท ไปเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆ ตายตั้งแต่อายุ 10 กว่า 20 กว่า จนถึง 30 40 ก็ตาย แต่เราอายุถึง 4 5 60 นี้ถือว่าโชคดีแล้ว เราไม่ตายในเบื้องต้น เราจะเอาร่างกายสร้างคุณงามความดี เพราะความตายนี่ไม่เลือกว่าจะตายวันไหน บางคนไม่ทันออกมาจากท้องแม่ก็ตายในท้องก็มี บางคนเกิดมา 2-3 ปีก็ตายก็มี บางคนเกิดมา 10-20 ปีก็ตาย แต่เราถือว่าเป็นคนโชคดี มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา มีวิชชา มีวิมุตติ มีอริยทรัพย์เจ็ดประการ เราเกิดมาใน บวรพระพุทธศาสนาเป็นผู้ที่มีปัญญากล้า เป็นคนที่มีศรัทธากล้า เราก็มาสร้างอริยทรัพย์ให้มีขึ้นในจิตใจ มีศรัทธา แล้วมีศีลที่เราสมาทานแล้ว มีหิริความละอาย โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป มีพาหุสัจจะการได้ยินได้ฟังมาก มีการจาคะสิ่งไม่ดีออกไป ลักโลภโกรธหลงออกไป ปัญญาความรอบรู้ก็เกิดขึ้นนั่นเอง ปัญญาความรอบรู้เราเกิดขึ้นด้วยการฟังธรรม อานิสงส์ของการฟังธรรมมีตั้ง5อย่าง 1 ได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ฟัง 2 เราฟังแล้วให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น นี่ข้อที่2 ข้อที่3 คือทำความคิดเห็นให้ตรงต่อพระนิพพาน ทำความคิดเห็นให้ตรงต่อพระนิพพานแล้วเราก็เป็นคนที่ ตรงต่อพระธรรมพระวินัย เราจะไม่แวะซ้ายแวะขวา เราจะมุ่งตรงต่อพระนิพพาน เราจะเป็นผู้ที่มีจิตใจตรง จิตใจที่ไม่ติดในฝั่งโน้น รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไม่ติดในฝั่งนี้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราจะทำจิตให้ตรงต่อพระนิพพานนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องทำจิตให้ตรง 4 เราก็จะทำจิตให้ผ่องใส ทำจิตให้เบิกบาน จิตใจให้มีความสุข มีความเบิกบานในบุญทานการกุศล เราก็จะเป็นคนที่มีความสุขนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องหมั่นฟังธรรม อานิสงส์ของการฟัง 1 ได้ยินได้ ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง 2 บรรเทาความสงสัยเสียได้ 3 ได้ฟังแล้วก็เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ทำจิตให้ผ่องใส ทำจิตให้ผ่องใส เราก็จะเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี จิตใจที่งาม เราจะคบบัณฑิตนักปราชญ์ไปเรื่อย เราก็จะพบแต่คนดี คนไม่ดีเราก็จะห่างเราไปเรื่อย เพราะคนดีมันทำดีง่ายนั่นเอง คบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตหามรรคหาผล มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ก็จะเกิดในกายวาจาใจของเรา เราก็จะไม่เจอคนพาลเท่าไหร่ เราคนพาลก็ห่างเราไปเราไป เราก็ไม่ประมาทในวัย ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ไม่ประมาทในวันเวลา เพราะกาลเวลาย่อมหมุนกลืนมนุษย์ไปสู่ความยากลำบาก เหมือนคนในสมัยพุทธกาลนั่นเอง มีนางปตาจาราคนหนึ่งเป็น ลูกสาวของเศรษฐีร่ำรวยมหาศาลอยู่ตึก7ชั้น เป็นคนสวยงามมาก ฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ก็พยายามจะให้ลูกสาวแต่งงานคนเสมอกันฐานะเสมอกันนั่นเอง ฝ่ายนางปตาจาราก็มีความรักมีความผูกพันกับคนใช้ผู้ชายที่เป็นบ้านนอกคอกนา ก็มีความรักได้เสียกันในสุดก็พากันไปบ้านนอกคอกนาโดยไม่บอกพ่อ ไม่บอกแม่ไม่บอกพี่ชายก็หนีกับ ผู้ชายไปหนีกับคนใช้ไปอยู่บ้านนอกคอกนาด้วยความรักความผูกพันด้วยราคะนั่นเอง ท่านก็ไปอยู่บ้านนอกคอกนาเกิดลูกคนที่หนึ่งก็อยากกลับมาบ้านพ่อบ้านแม่ที่เป็นเศรษฐี อยู่ในเมืองอีกก็อยากมาเจอพ่อเจอแม่พ่อแม่คงให้อภัยแล้วเพราะว่ามาได้หลายวันหลายเดือนหลายปีแล้วพ่อแม่คงให้อภัยแล้วฝ่ายสามีที่เป็นคนยากจนอยู่ในป่าในเขาก็มาตาม ภรรยา พอตามภรรยาภรรยาก็เกิดกลางทาง เกิดกลางทางก็กลับไปบ้านนอกเหมือนเดิมไม่ได้กลับมาที่ในเมืองแล้วเพราะกิจที่จะมาเกิดลูกบ้านของพ่อของแม่ก็หมดแล้วก็กลับไปที่เดิม กลับไปบ้านนอกในป่าในเขาเหมือนเดิม พอตั้งท้องคนที่สองอีก ก็ มีความดำริอีกว่าจะกลับมาบ้านพ่อ กลับบ้านแม่อีกนะก็เดินมากลางทางก็บอกคนชาวบ้านที่อยู่ในนั้นบอกว่าเราจะมาหาพ่อหาแม่ฝ่ายสามีก็กลับมาจากไร่จากสวนกลับมาก็ไม่เห็นภรรยาก็วิ่งตาม ภรรยามาเอามีดเอาอะไรมาด้วยเพื่อป้องกัน พอพายุฝนก็ตกกระหน่ำอย่างรุนแรงมากก็ทำให้นางนี่ก็มีลูกที่จูงมาคนหนึ่งก็ร้องไห้อายุ 2-3 ขวบ ลูกที่อยู่ในท้องอีกคนก็ เจ็บท้องเหมือนกันฝ่ายสามีก็มาแล้วก็เห็นว่าภรรยาเจ็บท้องก็พยายามเอาใบตองอะไรมาเป็นมุงที่บัง ไปตัดใบตองมาเป็นทำที่มุงที่บัง ให้ภรรยาไม่ให้ฝนตกไม่ให้ลูกร้องไห้นั่นเองสามีก็โดนงูฉกตาย อยู่ที่นั่นเองในป่าในเขานั่นเอง ฝ่ายนางปตาจารา นางปตาจาราก็เจ็บท้องมากในสุดก็คลอดออกมาตัวก็เหลืองไม่มีสามีช่วยเพราะอะไรเพราะสามีก็ตายแล้วลูกอีกคนก็ร้องไห้ไม่หยุดนั่นเองก็ทำคลอดเองในสุดก็ เห็นสามีที่ตายอยู่ในโพนปลวกโดนงูเห่าฉกตาย ก็อุ้มลูกที่น้อยๆอยู่ที่แดงๆอยู่ที่คลอดออกมาใหม่ อีกลูกอีกคนก็จูงไป นี่นะด้วยความทุกข์ความทรมานไปถึงแม่น้ำอจิรวดีแม่น้ำที่อยู่ประมาณ เอวประมาณอกนี่แหละไม่สามารถจะพาลูกทั้งสองคนไปได้ ก็บอกลูกที่อายุ3 ขวบบอกว่าลูกอยู่ที่นี่นะแม่จะเอาลูกน้องไปฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยวสักพักแม่จะมารับลูกนะให้ลูกอยู่ทางนี้นะ นางปตาจาราก็เดิน ไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปวางลูกที่ตัวน้อยๆแดงๆวางอยู่ฝั่งนู้นเดินถึงกลางแม่น้ำอจิรวดี ก็เห็นเหยี่ยวจะบินมาโฉบลูกที่วางอยู่บนเบาะบนฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ก็โบกมือไล่เหยี่ยวไล่นกไม่ให้มาจิกไม่ให้มาตี ไม่ให้มากินลูกนั่นเอง ฝ่ายลูกฝั่งนี้ก็เห็นว่าแม่กวักมือเรียกก็ลงน้ำไปเลย น้ำก็พัดพานางเด็กตัวน้อยๆพัดหายไปเลยนั่นเอง นางปฏิลาก็เสียทั้งผัวด้วยก็เสียชีวิต ลูกทั้งสองก็ตายไปแล้ว โดนเหยี่ยวจิกกิน แล้วโดนน้ำพัดพาหายไป จิตใจก็เหม่อลอย จิตใจก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว จิตใจก็หวังพึ่งพ่อ หวังพึ่งแม่ หวังพึ่งพี่ชาย ที่อยู่ในเมืองนั่นเองเดินไป ผัวก็ตาย ลูกก็ตาย ก็เพ้อลำพันไป มีคนเดินมาสวนทางก็มาถามว่า นางก็ถามว่าเห็นบ้านเศรษฐีที่อยู่ในเมืองไหม คนที่เดินสวนทางก็บอกว่าบ้านเศรษฐีเมื่อคืนพายุมาอย่างหนัก ลมพัดล้มทับเศรษฐี ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ชายก็ตายไป นางก็ขาดสติ นางก็มีความทุกข์มาก ก็บ่นเพ้อลำพังก็เสื้อผ้าก็ไม่นุ่ง เปลือยเปล่าเดินไปเลย เดินไปถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านเลยบอกให้นางมีสติฝ่ายมหาชนที่ฟังธรรมอยู่ในบรรดศาลาก็เอาผ้ามาปกคลุมร่างกายไม่ให้อุจาดเกินไป เพราะนางเป็นบ้าแล้ว เพราะความรักนั่นเองทำให้นางเป็นบ้า เห็นผัวตาย เห็นลูกทั้งสองตาย เห็นพี่ชายตาย เห็นพ่อเห็นแม่ตาย แล้วก็เกิดเป็นบ้านั่นเองมีความทุกข์ แต่ก็ไม่คิดจะฆ่าตัวเองตาย พระพุทธเจ้าเลยสั่งสอนบอกว่าเราตรัสรู้ธรรมมาเพื่อจะสั่งสอนคนจำพวกเธอนั่นแหละ คนที่มีความทุกข์ความยากลำบากมาก ท่านเลยมีสติตอนหลังมาท่านก็ออกมาบวชนั่นเอง ออกมาบวชเป็นพระสุนี จนได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคาอรหันต์ตามลำดับนั่นเอง เนี่ยนะเพราะกามเป็นเหตุถึงให้มาเกิดมาเจอกัน มาทำร้ายทำลายกัน มาทุกข์ยากลำบากเพราะกามเป็นเหตุ แต่ผู้ที่ได้อธิษฐานตามพระพุทธเจ้าท่านก็ได้บรรลุธรรม แต่ผู้ไม่ได้อธิษฐานตามท่านก็ได้ไปชดใช้ตามกรรมที่ตัวเองได้กระทำ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสเพราะว่า กัมมสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นแดนเกิด เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านเป็นกรรมวาที พูดเรื่องกรรมได้ละเอียดมาก มากมายกว่าศาสนาอื่น พูดธรรมวาทีทำให้คนหลุดพ้นก็มีจำนวนมาก แล้วท่านเป็นผู้ที่ประกาศพรหมจรรย์นั่นเอง เพราะพรหมจรรย์นี้ทำให้เราหลุดรอดหลุดพ้นจากบ่วงกรรม ไม่ได้เกิดมาเพื่อจะเบียดเบียนใคร เกิดมาเพื่อจะสร้างบุญกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจนั่นเอง พระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราหมั่นสร้างคุณงามความดี จงข้ามไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะนี่นะ ไฟสามกองนี้ที่ดึงถ่วงบุคคลคนทั่วไปให้ไปเกิดความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง ทำให้ตกอบายภูมิ เพราะราคะคินี โทสะคินี โมหะคินีนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรารักแบบเมตตาแบบพี่ แบบน้อง แบบปู่ แบบย่า แบบตา แบบยาย แบบพ่อแม่นั่นเอง มีพรหมวิหารสี่ เราก็จะมีความเมตตาต่อตนเอง เรามีความกรุณาช่วยตัวเองให้พ้นจากทุกข์โศกโรคภัย พระพุทธเจ้าท่านถึงสอนอนุบุพพิกถา 4 อย่างนั่นเอง 1 คือการรักษาศีล การให้ทาน การรักษาให้ทานทำให้เกิดสวรรค์ เหมือนท้าวสักกะเทวราชที่ท่านให้ทานเพื่อไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเอง เหมือนท้าวสักกะพระอินทร์ที่ท่านได้เป็นนันทมานพ ท่านบำเพ็ญเพื่อจะเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท่านทำขวนขวายนั่นเอง เนี่ยการให้ทานก็ทำให้เกิดสวรรค์ ชั้นจาตูม ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมาน ชั้นปริมาสวัตตินั่นเอง สวรรค์ 6 ชั้นนี้ก็ทำให้ผู้ที่ทำทานย่อมได้เกิดเป็นผู้ที่มีบุญมีกุศลมีความเป็นทิพย์อันละเอียดขึ้นไป การให้ทาน 2 การรักษาศีลก็ทำให้เกิดในสวรรค์ในชั้นพรหมได้ การมีศีล การอานิสงส์ของทานของศีลทำให้เกิดในกามภพ รูปภพ อรูปภพนั่นเอง ภพทั้งสาม แต่ท่านก็พูดถึงโทษของกาม โทษของกามทำให้เวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 อานิสงส์ของการละกามทำให้ถึงพระนิพพานได้นั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงว่าให้เราหมั่นสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เกิดขึ้น เพราะการให้ทาน การรักษาศีลทำให้เกิดมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติ แต่การถือพรหมจรรย์ทำให้เราสร้างบารมีได้เต็มที่ เราก็จะเป็นผู้ที่มีบารมี 10 บารมี 20 บารมี 30 เราก็จะเป็นผู้ที่มีความเจริญด้วยการประพฤติปฏิบัติที่ดีงาม พระพุทธเจ้าท่านเลยสอนให้เราพึ่งอริยทรัพย์ 7 ประการ พึ่งธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราถึงมีพุทธานุสติการระลึกถึงพระพุทธเจ้า 2 ธรรมานุสติระลึกถึงพระธรรม สังฆานุสติระลึกถึงพระสงฆ์ แล้วเราระลึกถึงศีลของเราระลึกถึงจาคะ คือว่าการให้ทานนั่นเอง จาคะสิ่งไม่ดีออกไป ราคะโทสะจาคะ เรานึกถึงเทวดานุสติ เรานึกถึงกายคตาสติ เรานึกถึง มรณานุสติระลึกถึงความตาย เราก็จะไม่ประมาทในชีวิต เราระลึกถึงอานาปานสติ ระลึกถึงลมหายใจ ลมหายใจเราจะหมดไปเมื่อไหร่เราไม่รู้ ถ้าเรารู้เราก็ไม่ประมาทนั่นเอง ความไม่ประมาทคือการระลึกถึงลมหายใจของเรา อุปมานุสติข้อสุดท้ายคือข้อที่ 10 คืออารมณ์นิพพานนั่นเอง เข้าถูนัตติสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบระงับไม่มี ฉะนั้นเราต้องหมั่นสร้างคุณงามความดี หมั่นให้ทาน หมั่นสมาทานศีล หมั่นเจริญสมาธิภาวนา ญาติโยมทั้งหลาย เราต้องทำเป็นประจำ ถ้าเราไม่ทำแล้ว สิ่งที่ไม่ดีจะมาครอบงำจิตใจของเรา เพราะการทำคุณงามความดีเราต้องทำ ถ้าเราไม่ทำ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่มันเป็นความเพลิดเพลิน มันจะครอบงำจิตใจของเรา การทำคุณงามความดียาก แต่เราต้องบากบั่นขวนขวายทำ เหมือนคนโบราณเขาว่านั่นเอง ทางเตียนเตียนเวียนไปนรก ทางลกลกวกขึ้นสวรรค์ ทางที่บากบั่นขวนขวายเราเข้าถึงมนุษย์สมบัติ เข้าถึงสวรรค์สมบัติ เข้าถึงพระนิพพานสมบัตินั่นเอง เราก็จะเป็นคนที่ไม่เบื่อไม่หน่ายในการสร้างคุณงามความดี ในการเข้าวัด ในการฟังธรรม ในการเจริญสมาธิภาวนา หมั่นฟังธรรม หมั่นสมาทานศีล หมั่นเข้าวัดวาภาวนาเป็นประจำ เราก็มีอริยทรัพย์เจ็ดประการ วันนี้เราท่านทั้งหลายก็มารวบรวมกัน สร้างคุณงามความดี สร้างบารมีให้เกิดขึ้น จงน้อมบุญ น้อมกุศล น้อมบารมีที่เราได้บำเพ็ญได้สร้างมา ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันเรื่อยมาถึงปัจจุบัน น้อมแผ่ไปให้มารดาแม่ของเรา บิดาพ่อของเรา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรา ที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้มีความทุกข์ ความยาก ความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ ความยากลำบากนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ตลอดกาลและนาน บุญทานการกุศล ที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างบารมี สร้างอริยทรัพย์เจ็ดประการ จงเป็นภาวะ จงเป็นเดชะ เป็นปัจจัยให้เราทั้งหลาย ได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ